ละครปีวัวที่คุณห้ามพลาด ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับละครที่น่าจับตา แต่ละสถานีฟาดกันมัน วันนี้ทางดาราเดลี่คัดเน้นๆ ผลงานสุดปังมาเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย ว่าแต่มีตรงใจกันบ้างหรือเปล่า ตามมาเช็คพร้อมกัน นั่งรถไฟฟ้าไปที่อโศก เริ่มจากช่องวัน สามสิบเอ็ด กับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ วันทอง คว้านักแสดงเจ้าบทบาท ใหม่ดาวิกา ปองณวัฒน์ ชาคริตแย้มนาม ร่วมพิสูจน์รักแท้หนึ่งหญิงสองชาย อีกหนึ่งเรื่อง แก้วลืมคอน ละครรีเมคโด่งดังในตำนาน กรีนอัษฎาพร รับบทฝาแฝดคู่กั้งกร ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า คอซีรีส์ห้ามพลาด F4 Thailand คว้าสองหนุ่มสุดฮอต ไบร์ทวชิรวิทย์ และวินเมธวินมาเรียกเสียงกรี๊ดเวอร์ชั่นไทย เทียบท่าวิกหมอชิตช่อง เจ็ด เอช ดี จัดหนักจัดเต็ม แต่แฟนๆรอดูหนักมาก คู่แค้นแสนรัก พบกันอีกครั้งของมุกมุกดา และไม้ภัทรเดช อีกเรื่องแม่เบี้ย ละครฟอร์มยักษ์คว้านาวที่สานาถเปลี่ยนลุคเซ็กซี่ ต่อกันที่วิกสามพระรามสี่ มนรักน้องผักกะแยง คว้าณเดชน์และโบเมลดา วาวอีสานม่วนหลาย อีกหนึ่งเรื่องคือเธอ พบกันครั้งแรกของยาย่าอุรัสยา และมาริโอเมาเลอร์ ด้านช่องแปด เข็นผลงานละครไฟลุก เรยา ที่นางเอกตัวแม่พลอยเชอร์มาน ควรหนุ่มไม่เลือกหน้า ไปต่อกันที่ช่อง พี พี ที วี จังหวะหัวใจนายสะอาด ผลงานผู้จัดเรื่องแรกของจุ๋ยวรัทยา คว้าคุณสามีพุทธพุทธิชัย ร่วมงานใหม่ดาวิกา ปิดท้ายช่องอมรินทร์ทีวีกับเรื่องเพลงบินใบงิ้ว นำแสดงโดยวาวานิชา ประกบคู่ก๊อฟอนุวัฒน์ เสริมทัพด้วยพีคภัทรศยา เปอารักษ์ เรียกว่ามีครบทุกรส ชอบเรื่องไหนกันก็ห้ามพลาดเชียวคุณผู้ชม